สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง เฮาสิไปลัดยายเงิงจ้ะพี่น้อง ตาย ค่ำมืดจนยังบ่มาพี่น้องเอ้ย อืม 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 มันตั้งบ่ฮู้เรื่องเลยเนาะ จะแม่นอีจ่อย
จะไก่รอดไปตาย
มึงสิไปแล้ว มึงสิไปแล้ว มันบ่ฮู้เรื่องอีหลี มัน <laughs> มันว่าขนตาของปลอมมันว่ะ ติดแล้วออกเบิดแล้วมันว่าของมันน่ะ อีจ่อยพี่น้องเอ้ย
ไปบ่
อ้าว มาแล้วบ่นี่ใช่สปะดำ
ตาดำขึ้นไปแล้วนี่มันจะจะลงมาเอาหอย
เจ้าไปข้างนี่ใช่จ้ะ
หัวกับมะกะลาดจะพูด
เออ
กะลาดมันจะปองตัวนี้ไปกะลาด ลงหน่วย
โหยายแป้กระลาดลงหวย
อืม สบายดีพี่น้อง
ได้ตื่มกันอยู่ ได้อยู่ อืม เอาอีแม่บ่คือมี
กำลังสิไปนำ
บ่
เปิด
อืม ผัดมีเสื้อประดำกันได้อยู่
อืมมีแต่หอยเกล็ดดำเลย
อันนี้ติแซ่บได้ตัวนี้เครื่องตาอีกแล้ว
ปลาดำ อืม
อืม สมมานแท้
เดี๋ยวเริ่มในชีวิตป่ะ
รวมแล้วมันก็เป็นตาสวดๆไปแล้วมาจะรวมกันเนาะ
อืม อืม
ที่กับบักลาย
ให้ตาดำบ่ พี่ต้องให้ตาดำบ่แม่
อืมมันจะดำหอยเนาะ
เฮ้ หนาวหนาวหนาว
หาหิเมื่อก่อน อืมเมื่ออะไรเนี่ย จังหน่อยรถใหญ่เข้ามา
มาม่า อยู่เอา
มืดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อีจอย อีจอย พี่น้องเอ้ย <laughs> อีจอยเหมือน อีจอยอัน บ่เข้าใจคำว่าต่อขนตา
ไก่น้อยใช่ปะ นอนตาย
เออ ว่าซั่น มันหลุดออกเบิดแล้วว่าซั่นมันเป็นขนตาปลอมหมอ
ไก่น้อยเข้าไปจ้ะ
สิมีไก่ไผไก่เฮาเนี่ยรถและเหยียบนี่
อืม
ไปยามั้ย
ตายหนึ่งศพ
ตายหนึ่งศพ
มันก็หลุดหั้นแหละเนาะ มันอยู่ได้อย่างน้อยก็อยู่ได้ประมาณเดือน ขนตาต่ออยู่ที่ขึ้นกับการรักษา นั่นแหละ คือช่างเขาบอกหั้นแหละ
ไปใช้เลย
แต่จิตใจเมื่ออัน
เขาเพื่อน
มาแล้วไหม ที่อาบเนี่ย มาค่ะสวย
เสียดายเงินมาวะ ตั้งว่าสองร้อย ก็มันอยากสวยอยากงามเนาะพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ที่ยังบ่ได้ฟังคลิปเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ยังคอมเมนต์มาตลอดอยู่ว่าทำไมไม่เก็บเงินอัน ไว้ซื้อสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นมันก็เก็บไว้แล้วพี่น้อง อันนี้มันก็ส่วนมันอยากเฮ็ดสวยเฮ็ดงามเนาะพี่น้อง กะเทยมันก็มักสวยมักงาม แต่แม่หญิงคือเราแท้ๆก็ยังมักสวยมักงามเนาะ
พี่เขาได้ไหม
ส่วนที่เก็บมันก็ให้แม่มันเด้พี่น้องให้แม่ตั้งสองพันบาท หมอก็ดิ เงินติดธงหมอก็มีสามร้อยหมอก็ไปเฮ็ดขนตาหมอ
อืมจะเห็ดน่ะ
เฮ็ดแล้วเด้ไปเฮ็ดมื้อน่ะ
โต๊ะถังอยู่ในเท้า
ไปส่วนเฮ็ดส่วนอันนั้นแหละเนาะพี่น้องก็เข้าใจนางแหน่
ตทนถึงถัง
เข้าใจนางด้วย นางก็อยากสวยอยากงาม
ดัง
คนเราอยากสวยอยากงาม
มาเห็นคอยบ่อนเดียวนี่แล้ว ในบ่อนเขาคั่วแล้วเขาก็มาเอานะคะ
อืม
ปลาดำก็ได้หลาย เมทาเป้ก็ได้หลายมาเอานะคะ
อืม อืม
อันเขาคั่วแหละอัน บ่อนแห้งๆนั่นของเขาได้เขาบ่เอา
อืม
เขาบ่เห็นแต่ว่าตัวแห้งๆ อืมเอาออกไปตั้งนอก
หลายเติบ
อืม
จมว่ามาค่ำมามืดเนาะ มีแต่หอยทั้งนั้นพี่น้องอยู่นี่
เจ้าครัวตอนแรกก็เป็นเอามากิน
พ่อใหญ่ก็ยังทุ่มเทกับหมักสาลี
น่ะ
จะสิแกงเขียด
เขียก็ได้บ่ได้หลายซะ บ่ได้หามาพึ่งเนาะ
เบิ่งให้แม่หัวจ้ะนะ
หืม
จะมาหงอกแห้งแท้
อืม
ติง ติงติง
คนสวย
เอาเลยแม่ตีขับถ้ามาตาย
คนสวย
เชื่อมา
คนสวยของแม่
กินข้าวก่อน
คนสวย
น้อยห้าตอกเลยแต่ว่า
บ่ได้
เย้เย้
มันเอามันหาใจบ่ได้แค่
อยากกินข้าวมากินอีกกินแล้วไหนมันแล้ว
ยังบ่ต้มแน่หอยนี่ย่านมันตาย
เอาไว้มันกินมันกิน
เอฟ ซี แล้วมาหัวขวัญนะเนาะพี่น้องมื้อไปปักสองกับอีจ่อยที่เฮาบอกให้มันเป็นเพื่อนที่ดีแน่นะ ก็บอกมันน่ะดีพี่น้องเอ้ย มันเป็นเพื่อนที่ดี
อาจารย์
เวลาไปหายายมันจะแงกสะงอก ให้มันเป็นเพื่อนที่ดี
แม่แม่
สามสี่ชะ
น้ำมันนี่เด้อน้ำทำ บอกว่าเรื่องนี้ค่ะ หอยตาดำน่ะ
เฮ็ดสิกินข้าวบ่
อืม
เออกินอิ่มแล้วอิ่มเด้อ
เออ
บ่ให้วนหมู่เด้อไปหมู่กินข้าวต้มหอยต้มแหก็บ่วนได้
กินแล้วก็อ่านหนังสือ
เข้าใจบ่ เออโอเค ตกลงกันแล้วเด้อ
กินแล้วอ่านหนังสือก็ได้หนึ่งหนึ่งได้กันกินเลย
สบายดีปะลุงกันติ หำ หำ
กินแล้วก็กินพร้อมหมู่
หำสบายดีปะลุงกันติลูก
สบายดีป่าลุง
โอ้โหหำหำก็ซื่อๆอยู่เนาะ
เด้อ
หำนะมันอยากเขา
บ่แม่นมันอยากขาวมันหูไก่
เมื่อของตาออก
อืมเอา
ลงฟองแล้ว
เช้านี่ก็จะมันได้สูตรงามเนาะจะมาสูตรมาแต่ไส พอเช้าอีกแล้วจะมาเผิงหลบเผิงหลบ <laughs> ยาย
เมื่อแล้วพาน้องอ่านหนังสือ
อืม
ก็ฮะ
มันมักอ่านคือยังไง
ดังไฟนะฮะ
อือ มันมักอ่านหนังสือคือยังนี่ อีร้อยน่ะ
เฮ้ยหมู่บ้านว่าไก่มันก็ว่าไก่
อืม
กินน้ำบ่กินบ่น้ำ
ค่ำมาแลงมาพี่น้องเอ้ยโอ้ยครอบครัวเฮาก็กินอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง อยู่แบบซี้แล้ว
ร้อยบ่บุญ
บ่ได้มีหยังเปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย อยู่ส่ำเก่า สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ คือแนมเห็นก็อันนั้นอันนี้ก็คือเตาแก๊สเนาะพี่น้องป้าอีนางเพิ่นซื้อให้ คันเห็นของแปลกๆหูแปลกๆตาละแม่นแหละพี่น้อง แต่สำหรับชีวิตหมู่เฮาก็ยังคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง
อยู่ดีๆติอยู่ดีๆติ เอาไปขี่หม้องอื่นไหม เอาไปขี่หม้องอื่นไว้ไว้ ดึงออกมา ดึงออกซะก่อน อ๋ออยู่ในคุกอยู่ตัว
ชีวิตพื้นฐานเราก็ยังคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
หอยตัวมีหน้านะ
ไคแต่ว่ามีเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็ พอยืนได้
เก็บบางอย่าง
แต่ว่าความเป็นจริงชีวิตก็ ยังส่ำเก่าเนาะพี่น้อง คันบ่ได้เพิ่นช่วยเหลือก็ดะ เราก็พยายามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บุกบืน
ลงไปเอาพักก่อน ไปไปเล่นถาไปผู้พอลงไปเอาพักยังพอลงไปนอนดอก ไป เล่นถาได้ยืนถา
อยากให้ชีวิตดีขึ้นเนาะพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บ
กินกับปิ้งหมูพี่น้อง
เนาะกินกันนะก่อน
ปิ้งหมู
เออ
อีพ่อไปเอาหมูจักได้หมูมาแต่ไสร้อยสี่สิบบาท หนังจะมาเฮ็ดคนเลิบเสิร์ฟมันจะมาจีกถิ่ม <laughs>
ก็เอาอยู่จ้ะ
จักนำเลา
ให้กินอยู่ตอนไปช่วยเห็ดตอน
ตอนใดหำ
ตอนนั้นเด้
ตอนยายแปรมาลักเอาของกูสี่หาตอนนะ
เออแกะ
แซ่บบ่หมูแดดเดียวน่ะ
อืม
หนังหนาๆน่ะ
อืม
สามชั้นน่ะ
อืม
บอกฟังกว้างเลย บอกว่าท่านในลงนอนเราไปเล่นถาพอได้มันก็เจอ
<laughs>
ที่เดี๋ยวมันจะลงนอน
มันก็รู้จักความคือกันเสือมันบ่จักความ
ได้อีกร้อยนะ
เออ มันแล่นนำพ่อมันพ่อละบอกว่าสิลงเอาผักบ่ทันลงนอนไปเล่นถามมันก็แล่นลงมา อู้กูบ่อยากคิดสภาพใส่สุดนี่สิลงไปเหยียบหัวกูมื้อแลงได้นี่เนาะ นอนหากะตื่นซ้ำมึงเอ้ย
เจ้าบ่อาบน้ำมายายจะล้างกัดตัว
มากันล่างมันออกก่อน
ยืนตาเติม
เอามาอันนั้นกูนะเต้า ตุกน้ำนะ
เอาอยู่ไหวไหว ใช้อะไรทุกงานอยู่ใช้อีก
ในกระในใจสะตุกน้ำมีแต่ขี้ตมนะที่ได้เห็นแล้ว
โอ้ มันล้างบ่แล้วจักเทื่อบ่สมควรเขาว่าหั้นแหละ
ยืนตาเติม
น้อยมันขี้ตมเหนียว
เอาอยู่ไหวไหว
ไปเว้าเด้อเว้าไปเว้ามาเลาล้างแข้งเลาแล้วเลาหนาวแรงเลาบ่อาบก็มี <laughs>
ว่า อ่อนครับ
ผ่าเบิ่งนะบักมี่นะ
ป้านั่นนั่นบทตูก่อน
ฮู้บ่ได้กินจักหน่วยเลย
นี่นี่อ่อนครับ
บักมี่อ่อนก็ยังเอามาขายให้กัน
ลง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 
แม่ใหญ่ทิพย์นี่ก็ยังซื้อ โทรไปหาแม่ใหญ่ทิพย์กับน้องมี่อ่อนบ่ได้กินจักหน่วยเด้อสิบ่
ลงลง ลง
มันเหี่ยวบ่เลยเด้ อย่าไปซื้อได้บานว่าสิ
เอ้ยโทรบอกเราก่อนจะเราสิซื้อแล้วเห็นหน่วยมันใหญ่
ตาตีซะก่อนเบิ่งตามันก่อน มีกับมีตาคือกัน
อันนี้ห้อยมาใหม่แล้วเนาะตอนนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล วาย <laughs> ก็เรียกว่าอีแม่อีพ่ออีแม่อีพ่ออีพ่อเออมาอีแม่เด้ โอ้ยมักมักมี่นะมันมีแต่มักมี่อ่อนเด้อบอกแล้วเนี่ยอย่าซื้อเอามันบ่มีตัวแก่เลยมันเหี่ยวบ่แล้วบ่ได้กินดอกขาวแขลนขลันอยู่ มันอ่อนเผยบ่มีตัวแก่ถ้าผ่าหน่วยใหญ่ๆน่ะก็เน่ามันเน่าสองข้างไปผ่าขาวไอ้แหละอยู่บ่เป็นตากิน อีน่านี่ม่วนนี่ก็อันน่ะบ่แหละน่ะเหี่ยวเขาซื่อๆบ่สุกจักอัน <laughs> ส่ำนี้แหละเด้อจ้าพี่น้อง